คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายนิดๆ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือคนโลกสวยไม่ควรรับชมคลิปนี้เป็นอย่างยิ่งนี่ ส่วนใครไม่ใช่คนดังกล่าวก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมยาฮู
น้องกัสสวัสดีครับ
พี่กล้วยมาพี่กล้วยมาพี่กล้วยมา
เฮ้ยพี่กล้วยมาโอเคโอเครอเชิญเลยรอเชิญเลยอ๋อเพิ่งจบพอดีเลย <laughs> ลงแรงเป็นไงบ้างพี่
แพ้ไปหนึ่ง
<laughs> ไปพี่ไป ไปครับลุยครับ
เอ้ยแล้วเราก็แข่งกันวันไหนวะ
เขาร่วมตัวกันอยู่พี่เข้ากลุ่มไลน์ป่ะ
กลุ่มไลน์เหรอ
ใช่เขาอยู่ในกลุ่มไลน์พี่เข้าไหม พี่ต้อง
เองมีไลน์พี่เหรอ
ผมไม่มีอ่ะผมส่ง UID ไป เดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่มลับด้วย
พี่ลงกันแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยสายไฟ
เดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่มลับด้วยพี่
เย้อันนี้อยากเข้าเลย
อ๋อ
รับแบบไหนวะผมรับแบบไหน
รับแบบว่าพี่แบบ ไม่รู้ว่ามันมีกลุ่มเนี้ยอยู่อะรับสุดยอดเลยพี่รับแบบว่าผมยังไม่รู้ตัวแล้วผมมีกลุ่มนี้อยู่อะรับจริงๆอะ
สมัครมาเปล่า
<laughs>
ไอ้สกาในอันนี้มันยังดีอยู่ปะวะ
สกา ไม่รู้ว่าผมยังเขินอยู่เลยพี่
เป็นกลุ่มลับอ่ะ
<laughs>
ดูได้
ここに擬態化ステーションがあるわ。
ยังไม่มีชิปอ่ะเมืองมาไม่เมืองม่วงไม่รู้มีชิปหรือเปล่า
นี่มีอยู่ไหนนั่นไหนไอ้แท่งนั่นแหละ
อ๋อเอ้ยเอ้ยตกใจเลยแม่งเอ้ย สุดจะดุ้งโหยงเลยอ่ะ
このターミナルは現在ポストヒューマンの支配
จะมาเก็บกล่องอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
下にあるものと直接つながっているわ。
คนละอัน
เฮ้ยมีฮอมา
หรอ จะยิงดีไหมอ่ะจะยิงดีไหมนะ ยิงดีไหมนะ
สะกิดไปแล้วนัดหนึ่ง
น้อง <laughs> กาขับน้องไปแล้วเอาน้องมีเมืองนี้เลยเนี่ย เสียงสะท้อนได้ยินเสียงร้องอ่ะ <laughs> น่ารักสัตว์ <laughs> มาแล้ว
น้องมันขี้บ่นไอ้เหี้ย
หนูชอบน้องน่ารัก
ลองชนดูดิ ชนแล้วแม่งจะร้องอีไตอ่ะ
น้องเจ็บ
อ้าวฟังออกด้วยแสดงว่าดูบ่อย ร้ายไปเฮ้ย
นั่นแหละ
เอ๊
มันรับพี่มันรับมันรับ
มีเป็นร้อยเป็นพัน
แต่น้องเป็นหุ่นยนต์น้องรู้สึกเจ็บได้ไง
มีเป็นร้อยเป็นพันคำเนี่ย อย่างนี้ลองชนดูดิ มันจะร้องเลยน้องจะบอกว่าอีไต
อีไตตะ
เอ้ยสรุปไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ใช่ตัวจีนใช่ไหม
อ๋อของญี่ปุ่น
เรื่องอะไรวะ
Ghost in the Shell คุณคุ้นไหม
Ghost in the Shell
มันมีเวอร์ชันหนังอยู่แต่เวอร์ชันหนัง
เกี่ยวอะไรวะ
มันเกี่ยวกับกลุ่มลับพี่
ผมรับอ่ะ
ใช่
มึงนี่ก็วนอยู่แค่นั้นนะ
<laughs>
แล้วทำไมกูต้องมาเกาะเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยทำไมไม่มีที่ยืนดีกว่านี้แล้วล่ะ
พี่ลองใช้ป้อมปืนเดี๋ย <laughs> มันจะยิงพี่ไม่โดนผมบอกเลยเวลาพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ปืนไหนมันมีด้วยเหรอ
<laughs> มีป้อมปืน
ไม่มี
มี พี่กดไอ้แท็บเล็ตอ่ะ
มันเป็นแขนมัน
พี่
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเสียงยิงโคตรน่ารักเลยสัตว์
น้องน่ารักมากเลยยาฮู ผมไปหารถก่อน รถอยู่ไหนวะเนี่ย
แต่มันหันได้นิดเดียวเองวะ
ใช่มันหันได้แค่ด้านหน้า การต้องขับตรงๆให้พี่กล้วยยิงอ่ะ บอกเลยว่าพี่คือป้าปืนไม่มีใครยิงพี่ได้อ่ะผมบอกแค่นี้ปืนอะไรวะ
ชีวิตลำบาก แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
ฮะ มันอยู่ด้านบน
แล้วมันเข้าไปอยู่ตรงไหนวะ
<laughs> บน
การลองใช้ป้อมปืนดิ ยังไม่เคยเห็นเลย ไหนอะนี่คือใช้แล้วเหรอโอ้โหนี่เป็นเด่นเป็นสง่าเลยสัตว์ โหเด่นเลยอะ แล้วบอกไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
ไม่เห็นก็เฮี้ยแล้วโอ้โหเหี้ยมาก ยืนเป็นอนุสาวรีย์เลยสัตว์
ไอ้ อะไรหรอ
ซ้าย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 
โอ้ ชนอะไรวะอีไต
ซ้าย
มาแล้ว น้องซ้ำ <laughs> น้องยิง
เอาฟัน
นี่แหละ
ไอ้เหี้ยเอาฟาโลยิงระยะไกลเม็ดละ15
ใช่พี่มันยิงอุ้ยน้องชนอะไรวะ ลาลา
คนกูนี่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้หยุดเลยโอ้ยพี่อย่ายิงน้องอ้า น้องบอดเจ็บอ่ะ
อีไตเลยอ่ะ
นี่ว่ะ
อีไต
เอ้าคันนี้ขึ้นไม่ได้ รถพังไหม
ไม่พังควันขึ้น
โอเคมันลง
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ยิง ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่เกาะแตกเกาะแตก ตาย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  น้องหนูอยู่ไหนขับน้องไปน้องอยู่นี่พี่กล้วยไม่ได้ยิงน้องเลยอ่ะน้องเหลือ57เลย
น้องอยู่กลางซอยอ่ะ ชนกูต้องสั่งสอนน้องมาหน่อย
ปกติ น้องไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้น้องติดอะไรไม่รู้แล้วก็ไปกระเด้งโดนพี่
ต้องสั่งสอนน้องบอกว่าอย่าโดนพี่ พี่ไม่ชอบ
น้องก็ไม่ชอบ เอาไปด้วยเหรอไปไป ยาฮู
เขาน่ะบนนั้นมีคนสแกน
ไม่ปลอดภัยคนซ้อนเลยเฮีย มันบอกมันอยากกินแฟนต้าไอ้เฮียอะไรมัน
ยาฮู อันนี้นี่นี่นี่
เฮ้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่
อ้าน้องกิ้ง เอาน้องออกมาอุ้ยอุ้ยมีคน อย่าทำน้อง นางยังน้องอยู่นะยังน้องโอ้โหเหลือ27%ละผมพาน้องแอบก่อน
ซ่อมน้องเนี่ยซ่อมน้องได้ปะมีซ่อมปะ
มันต้องเอา โลซ่อมมาพี่หนูซ่อนน้องแล้วหนูไม่อยากให้ใครทำน้องแอบอยู่นี่นะ
น้องจะอยู่กับเราอีกไม่นาน
แอบอยู่นี่นะ
ไปโหลดแล้วกัน
อย่าพังนะควันขึ้น
The airdrop is coming.
มาพี่มาบวกแล้ว ยังไงพี่มันมีสโมกอะไรดำๆไม่รู้อ่ะ คืออะไรวะ ทำไมสโมกเป็นสีดำอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขับข้ามมาเลยวะ
Enemy vehicle is nearly done for. Engaging the enemies. Enemy down.
ผมเป็นหมอพี่ไม่ต้องกลัว
ยิวมาหน่อยดิ
เฮ้ยมันข้ามน้ำมา เฮ้ย เฮ้ย
หลัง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 
จุกจุกจุกแตก
ซากหอซากหอ
อุ้ย
The airdrop is coming.
พี่
ซากหอตัวหนึ่ง
โอ้ย
เล็งมันใช้สไนเล็งพี่ บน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  ที่เดิมที่เดิมมีตีน
มันไปไหนวะ มันไปไหนแล้วอะไอตัวบนอะ
ลองฝั่งนู้นยิงนะ
ครับครับ
มาแล้วป่ะน่ะ
ยัง ไอตัวนั้นอยู่ไหนอะ ไอตัวดำเมื่อกี้
ไม่รู้เห็นมันวิ่งเมื่อกี้อยู่ข้างบน
เออ มันไปไหนแล้วอะ
วินวอล์กอ่ะ
มาเตรียมเลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยสามแม่งเลย
เหี้ย
ด้านล่างมา
แรงสุดยอดซ้าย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 บน
ครับ
ไปไหนแล้ววะ วินวอล์กอ่ะ
มีบล็อกด้วยเหรออ๋อตัวมีบล็อกเหรอ
ไม่ได้เอาสแกนมาเหรอ
นี่ไงผมสแกนไปแล้วผมไอ้นี่ผมยิงไอ้ตัวหายตัวแล้ว
อ๋อยิงไปแล้ว
อืมกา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 ช่วย <laughs> ไม่ทันวะ
Help me help help
อ๋อมันสโนว์บอร์ด น้องชุบได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปอะไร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 ชุบได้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  ไปอะไรมาอะไรมาอะไรพี่เป็นหมอพี่เป็นหมอเดี๋ยวพี่กด skill ให้ อือหือ อืม แตก <laughs> แตกวง
ตายวง
<laughs> อะไรครับหน้า อยู่ๆก็ตายวงเฉย ไปด้วย
ければ私たちに。
พี่ทำอะไรอ่ะ
ยกล้อ
โหพี่ไปบ้างเลยพี่โอ้โห โหไปไกลแล้วโอ้โห โหพี่โยไม่อยู่เลยโอ้โห ว้าวโอ้โหพี่โยรัวๆโหไปแล้วครับโห
ใส่
ไปไกลแล้ว โอ้
Vehicle is nearly done for.
ว้าวว้าวยาโอ้โห โหมีคนวิ่งตามทันได้ไงพี่โอ้โหพี่ขับเร็วมากโอ้
เร็วจัด
เร็วจัดเลยโอ้ไปเรื่อยๆเลยโอ้โหสุดจัดพี่
เลี้ยงเราต้องเลี้ยงไว้
โอ้เลี้ยง ไว้โอ้โหเลี้ยงจัดเลี้ยงจัด
เราต้องเลี้ยงไว้
โอ้โหดเกิน คันมือมากเลยไม่รู้เป็นไรอ่ะน่าจะไม่ได้ป้องกัน
ชักว่าบ่อยเป็นอย่างนี้แหละ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เคยเป็น ถามงี้กูไปไงเนี่ย
เอ้ยหนูชักข้างขวาแล้วทำไมมันค้างข้างซ้ายพี่
น้ำมันก็เฉาะไงก็เฉาะไปโดนนิ้ว ที่อะไรวะเนี่ย เออ
เหมือน <laughs> เสียงรถของน้องเลยอ่ะนี่เสียงน้องเลยอ่ะ <laughs> น้องน่ารักจริงๆเดี๋ยวจอดที่โรงรถก่อนโรงเก็บรถ อันนี้โรงเก็บน้อง โอเคโอ้ย ซ่อน อ๋อ โอเคน้องอยู่นี่นะ
ระเบิดมันทิ้ง
ไปแล้ว
ระเบิดมันทิ้ง
ไม่เอาไม่ละเมิดน้องน่ารักละเมิดทำไมอ่ะพี่กล้วยขับฮอลลีเจนเปล่าหนูเสกให้ เอาไม่ทันละ
อ๋อพี่ขึ้นไปแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เนี่ยอยากได้ฮอลำนี้สุดแล้วเนี่ย ไอฮอของคอได้อ่ะยังหนูสุ่มไม่ได้สุ่มไม่เจอ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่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 
เฮ้ย ผมมีโทรศัพท์แป๊บนะ
อ่ะครับครับครับ
The airdrop is coming.
เดี๋ยวพี่ save พี่กล้วยก่อน ไปไว้น่ะ โอ้ย คนนี่หว่าโอ้ยพี่กล้วยไม่นะ
ไม่
พี่ขอโทษ แป๊บนึงผมยิงกันนะเกือบตายแล้วอ่ะไปไหนวะมาหาแล้วหามันไม่เจอ โอเค พี่ผมมาแล้ว
Enemy eliminated.
คาตัวนี้ละ
แดง
ผมมา
มาพี่แดง
ละ
Help
มาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้ว
Help me please
จะบอกว่าผมจะ มา save พี่
The airdrop is coming.
กล้วยก่อนมีคน เจอคนยิงอีกด้านหนึ่ง อ่ะพี่ฟาร์มเลย
มึงก็ไม่ปล่อยพยาบาลให้กูหน่อยเหรอ
อ๋อขอโทษพี่มันจะบวกพอดีอ่ะน่ะ
โธ่ไอ้หมอ
<laughs>
ไอ้หมอ
ระหว่างเรายิงกันน่ะระหว่างเรายิงกันน่ะ
เอ้ย
โหลดเอาโบไปแล้วนะ
อืม
มันเก็บอะเดรถอะ
มีคนเนียนรถเอาเราไปแล้วนะ
มาละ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 
รถมารถมารถมา
ไปไหนมันวะล่ะ ยิงรถที่ยิง
Engaging the enemies.
ยิงรถที่ยิงยิงรถยิงรถยิงรถ โอ้โหไม่ทัน
ไม่มีแม็กเสิร์ฟ
เหมือนมันจะจอดเหมือนมันจอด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 เดี๋ยวผมไปผมไปผมไป
จอดปั๊มจอดปั๊ม
มันจอดไปไหนมันวะอ๋อเห็นละ โหมันไปนู่นแล้วอ่ะ ขับตามมันไป
ถอยได้ไหม
ได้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 8% อ๋อขับคันใหม่ อือหือ
ระวังหลังเข้านะ
Enemy down.
น็อกหนึ่งแล้วตรงนี้ น็อกสอง
Enemy eliminated.
พ่อกูเหี้ย
ผมเฝ้าศพนะผมเฝ้าศพนะตรงนี้น็อกสองอะ
คนมาคนมา
เฮ้ย มีรถมา
จอดแล้วจอดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
Engaging the enemies.
นินจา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 
ไปไหนแล้ว
ไอตัวเนี้ยอะไรนินจาละ
เข้าบ้านนะ
อยู่นี่อยู่นี่ ตาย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  สู้กายยอด
ในเมืองเต็มเลย
ใช่ใช่ในเมืองเต็มเลยใช่ใช่ในเมืองเต็มเลย ยิงกันยับยับยิงกันยับยับ
แล้วก็ ถ้าตี้ข้างหลังเรารอดอ่ะมันจะมีตี้มาข้างหลัง standoff ตี้หนึง
เหรอ เหรอไอตีน้ำพี่ยิงแตกไอตีน้ำพี่ยิงแตกหมดแล้วยิงแตกหมดแล้ว
ใช่ มันมีอยู่หน้าเมืองอ่ะตี้หนึ่งอ่ะถ้ามันรอดอ่ะ
อ๋อเหรอโอเค เฮ้ย
Engaging the enemy. The airdrop is coming.
ไอ้เหี้ยกูยิงไว้ต้นหญ้าเป็นคนไอ้สัตว์กูก็ยิงใส่ต้นหญ้าใหญ่เลย ร้านกาแฟร้านกาแฟ
โอ้เพียบเลยอ่ะ อืม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเยอะคนเยอะ
ทำมาก่อนทำมาก่อน ที่โดนแท็บ
แตกหมดแตกหมดตรงนี้แตกหมด
โอ้
เฮ้ยใครมาวะล่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายอัดซ้าย ขวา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 
สวยพี่ ผมโดนอะไรไม่รู้ว่ะไม่รู้
มัวเหยียบแถบนะ
อ่าฮะ
เออแถบเยอะแถบเยอะ
อยู่ด้านบนอยู่
ซ้ายซ้ายโอ้ยระเบิดระเบิดโดดลงมาแล้วอัด
มาอยู่บนนี้มาอยู่ น็อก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 
โดดมาอีกตัวแล้วข้างบนข้างบน
ข้างบนโอเค
โอ้ยเหี้ยเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อยู่บนดาดฟ้าอยู่บนดาดฟ้าตัวนึง มันยิงลงมาแล้ว
น็อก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  พี่โคตรแตกเหรอจะไปอะไรพี่
เออ
เดี๋ยวหนูไปซ้ำตัวน็อกให้ สแกนโอเคอยู่มันอยู่กับพี่ อยู่ด้านล่างนี่หว่าด้านล่างด้านล่าง
The airdrop is coming.
แตก สวย ปืนนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยระยะใกล้อะ
อืมมันยิงชุดเดียวตายไหมเหรอ
เออ โห
ใช่ไหม
สามชุดอยู่ แต่มันยิงเร็วอะพี่สองชุดสามชุดอะสองชุดก็เจ็บแล้วอะถ้ายิงโดนนะ
อืม เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ครับพี่จุ๊บจุ๊บครับยำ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 
ไปไป บายบาย
ครับ
บายการบาย
บุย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 
次の試運転だ。